ถ้าคุณคือหนึ่งในผู้ประสบปัญหาแบบผม จะสุ่มตัวละครเองก็เกลือ ตัวละครที่อยากได้บางตัวก็ถูกเอาออกไปแล้ว วันนี้ผมขอนำเสนอ Bloxth ดอท คอม เว็บไซต์ดีๆที่มีทุกตัวละครที่คุณต้องการ จัด flash sale ลดกระหน่ำตัวละครถูกสุดคุ้ม และมีเกมมินิให้ร่วมเล่นอีกหลาย map มากมาย เรียกได้ว่าน่าสนใจแบบสุดๆ ไปเลยนะน้องรัก และนี่ก็คือ Robotic C Pen นะครับ ตัวละครที่พี่โคตรอยากจะได้เลย แต่ว่าหลังจากมาเล่นแบบนี้ก็ไม่มีให้สุ่มอีกแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับ เราไม่สามารถหาซื้อได้หาสุ่มได้นะครับ ก็ต้องซื้อผ่าน Bloxth เท่านั้นนะครับ ตัวละครมันเท่ก็ต้องจัดซะหน่อย ตัวละครดีไม่ดีไม่รู้นะครับ แต่คติช่องเราคือเน้นสวยไม่เน้นประโยชน์นะฮะ ขนาดเลเวลสองยังเท่ขนาดนี้ อัพตันจะเท่ขนาดไหน นะครับหาตัวละครง่ายๆ ถ้าอยากได้แบบผมนะครับ ก็เพียงแค่ไปเข้าเว็บ Bloxth นะครับ และนี่ก็คือเว็บไซต์ Bloxth ดอท คอม นะครับ สังเกตลิงก์ให้ดีนะ ก่อนจะสั่งซื้อนะครับ อย่าลืมมาดูตรงนี้นะครับผมคำแนะนำก่อนสั่งซื้อนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ต้องปิดรหัส ทู เอฟ เอ แล้วก็อย่าลืมนะครับทำเป็นอีเมลสีแดงเท่านั้นนะครับผม และที่สำคัญสุดนะครับ ทุกครั้งที่ทำการสั่งซื้ออย่าลืมเปลี่ยนรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ วิธีการเติมเงินง่ายแสนง่ายนะครับด้วย สาม วิธี วิธีแรกนะครับ True Wallet Gift นะครับ วิธีที่สองนะครับก็เป็น True Wallet พร้อมเพย์นะครับ และวิธีสุดท้ายที่พี่ใช้ประจำนะครับก็คือพร้อมเพย์แบบ คิว อาร์ Code นะครับผม ส่วนตัววิธีนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ แค่มีแอปธนาคารสแกน คิว อาร์ Code ก็เติมเงินเข้าได้เลยนะครับ ใน Bloxth นะครับตัวละครที่มีให้ซื้อเนี่ยมีเยอะมากเลย แต่ว่าตัวละครที่ผมสนใจมากที่สุดนะครับก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ อยากซื้อตัวไหนก็กดเข้าไปที่ตัวละครที่เราอยากได้นะครับ อย่างแรกก็เป็นการกรอก ไอ ดี Roblox นะครับผม ต่อไปก็กรอกรหัสผ่านของคุณนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับว่าตรงนี้ต้องปิดการยืนยัน สอง ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ทำอีเมลสีแดงไว้ด้วย ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาพิมพ์ตรงนี้นะครับว่าปิดแล้วนะครับ เพียงแค่นี้นะครับรอไม่นานตัวละครก็จะเข้าไปที่ตัวละครของคุณนะครับผม และกรณีถ้ามีปัญหานะครับสามารถติดต่อไปทั้งที่เพจ Bloxth ได้เลยนะครับ เห็นไหมขั้นตอนก็ง่ายแค่นิดเดียวเองนะครับ ก็เชื่อนะครับว่าหลายคนคงมีปัญหาแบบผมแหละแบบอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้แต่ก็ไม่มีเวลาเล่นบ้างหรือแบบสุ่มและเกลือบ้างนะครับ อย่างตัว Robotic C Pen เนี่ยเป็นตัวละครที่พี่ชอบมากนะครับ แต่ตอนที่มาเล่นเนี่ยเขาก็เอาออกไปแล้วนะครับ ก็เสียใจแบบสุดซึ้งเลย ก็นั่นแหละฮะอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้ตัวละครแบบถูกสุดคุ้มและปลอดภัยไม่โดนโกงนะครับสำหรับ map นี้ก็อย่าลืมนึกถึง Bloxth นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมไปสอยตัวละครที่อยากได้กันมาเยอะๆนะครับผม